สวัสดีค่ะผู้ชม มื้อนี้ก็มาพบกับทอมแต๋มชาแนลอีกแล้วนะคะ มื้อนี้นะคะ แต๋มก็มีเมนูเด็ดๆ นะคะ มาฝากผู้ชมกันเนาะ ก็คือตำปูปลาร้ากุ้งสดนะคะ มื้อนี้เฮาก็มากินข้าวสวยนำกันเนาะพี่น้อง มากินนำกันพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ข้าวเดี่ยวมาเนาะ แอบบักใหญ่เลย จุกๆ
ว้าว
จ้ำเบะจ้ำเบะ ลองเบิ่งก่อนเนาะพี่น้อง ซิมกันก่อนเนาะพี่น้อง คำแรกเนาะ จ้ำน้ำก่อน นี่ซิมกุ้งจักโตก่อนเนาะพี่น้อง คำใหญ่ๆ เนาะ เนี่ย เห็นบ่พี่น้อง แซ่บคักพี่น้อง คันผู้ชมกินข้าวแล้วสวยดีหยังเนี่ย มากินนำกันเด้อค่ะเนาะ แซ่บใช้ได้เลย มีขนมเส้นเนาะพี่น้อง เผ็ดอยู่เด้อเนี่ย บรรยากาศดีค่ะคุณผู้ชม กับข้าวสวยกับตำบักหุ่งเนาะ ครับ จ้ำน้ำก่อน จ้ำเบะ จ้ำเบะก่อน แต่มันข้าวเหนียวมาเป็นแอบเลยค่ะคุณผู้ชม กินแบบสะใจคัก คำใหญ่ๆ จุกๆ เลยคุณผู้ชม ส่วง ส่วงดีคัก ได้กินตำบักหุ่งนะ นะ ใครอยากกินบ่คะ ตำกุ้งสดเนาะ แซ่บดี เผ็ดดีค่ะคุณผู้ชม ถ้าบ่เผ็ดก็บ่ส่วงเนาะ ถ้ากินตำซ่า มื้อนี้แต๋มขออนุญาตใส่มือเลยคุณผู้ชม แซ่บจนหยุดบ่อยู่แฮะๆ ครับ นี่ ขนมเส้นคนลาวเนาะผู้ชม มันนี่เป็นเส้นน้อยๆ เห็นบ่ แซ่บจังเด้อผู้ชม นิ่มๆ เส้นน้อยๆ เนาะ ใผเคยกินบ่ขนมเส้นคนลาวอะ มะหัว มะหัวกับเนาะ แซ่บคักผู้ชม ขนมเส้นก็แซ่บ ครับผู้ชม กุ้งก็สะใจครับ สะใจดีครับผู้ชม ครับ อุ้ย เจ็บหล่น แซ่บ โอ้ย เส้นก็ยาวคักเนาะผู้ชม แซ่บ ย้อยปากย้อยคางเนาะ แซ่บคัก กินกุ้งแบบสะใจเลยมื้อเนี้ยผู้ชม สมกับอยากคัก จ้ะผู้ชม คำใหญ่ๆ เนาะ เผ็ดซวงคัก เผ็ดแล้วเราต้องกินมะฮุ่งเนาะ ครับ ครับ แต้มรู้เด้อว่าผู้ชมอยากกินนำแต้มอะ มาเด้อค่ะเนาะ มาเด้อ เผ็ดดีคัก อู้ ควันออกปากแล้วผู้ชม ครับ โอ้ย ผู้ชม ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้แต้มก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะคะ ที่เข้ามารับชมกันเนาะค่ะเนาะ มื้อหน้ามีคลิปมีหยังเด็ดๆ แต้มก็เอามาลงให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีกเนาะค่ะเนาะ สะใดแต้มก็ขอฝากให้ท่านผู้ชมนะคะ เข้าไปกดซับสไครบ์นะคะ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้แต้มแด่เด้อค่ะ มื้อนี้แต้มก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะค่ะเนาะ ขอไปกินน้ำก่อนเนาะ เผ็ดค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย